ตอนนี้พี่นวลใช้ไปประมาณ4กล่อง ก็น้ำหนักลดลงไป11กิโลกว่า
อืม โอ้
ค่ะ ก็ประมาณ3สัปดาห์ ก็จะมีปากแห้งนิดนึง
อืม อืม
ค่ะก็อื่นๆไม่มี
ใช่ไหมคะแล้วก็มีเพลียมีเหนื่อยเพลียเวียนศีรษะอะไรมีไหมคะ
ปกติค่ะ ไม่มีค่ะขับรถได้สบายสบาย
แล้วรู้สึกว่ามันเพลียไหมคะน้ำหนักลง11กิโลเนี่ย
ไม่ค่ะไม่มีอาการเพลีย
ไม่เพลีย
ก็แปลกใจอยู่ว่ามันทำไมไม่เพลีย
อืม
ค่ะก็ประทับใจค่ะ
แต่ดูพี่นวลน้ำหนักลง11กิโลแต่หน้าตาดูสดชื่นนะคะ
นี่ยิ่งประทับใจใหญ่เลยค่ะเพราะว่า
ดูสวยขึ้นกว่าเดิม
ไม่รู้สึกว่ามัน
มีคนพูดไหมคะว่าสวยขึ้นกว่าเดิม
มีคนทักแปลกใจมากๆไม่เจอกันแค่2สัปดาห์
อืม
happy มากเลยอยากจะวิ่งไปบอกญาติพี่น้องพี่สาว ไปประมาณ 1 เดือนกับ1สัปดาห์ทุกคนเห็นจนแปลกใจมาก
ทุกคนเลย ตอนนี้น้ำหนักลดลงเท่าไหร่คะ
ประมาณ15กิโลกว่าๆค่ะ
1 เดือนนี้น้ำหนักลง15กิโลจากกี่กิโลจากเดิมกี่กิโลคะ
จากเดิม87ค่ะตอนนี้เหลืออยู่67 66
ใช่ค่ะพี่นวลขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเนาะ
เท่าไหร่
87มาเหลือ66 67 20กิโล20กิโลค่ะ
เดือนกว่านี้นะคะ
เดือนกับ1สัปดาห์
อ๋อ
เสื้อตัวนี้ก็เริ่มมาใส่ได้ แต่ก่อนจะฟิต
อืม
ปิงเลย
อืมอืม
ค่ะกางเกงก็หลวม
กางเกงด้วย กางเกงก็หลวม
หลวมเยอะ
เหลือตัวเดียวที่ใส่ได้
คุณมองถ้ารถคุณมา
โอ้โห59 60แล้วมั้งเนี่ย นะคะ โอเคค่ะนะคะแล้ว ตอนนี้นักมีปัญหาที่ไหนคะส่วนมากแล้วที่มีปัญหาในรูปร่างของเรา
คือจริงๆกิ๊บเป็นคนสูงอะนะคะแต่ คนส่วนใหญ่คิดว่าไม่อ้วนแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ้วนเพราะว่าใส่เสื้อผ้าผางก็คือว่าตามแขนขาเนี่ยจะมีไขมันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ คือจะใส่สายเดี่ยวเนี่ยก็คือใส่ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็
อืม
นอกจากแขนแล้วเนี่ยก็คือที่เป็นปัญหาหนักสุดก็คือช่วงของหน้าท้อง เพราะว่าหน้าท้องของกิ๊บเนี่ยต่อให้เราจะมีเชฟหรืออะไรขนาดไหนก็ตามก็คือหน้าท้องจะออกใหญ่มากเหมือนคนท้องอะค่ะลักษณะจะคล้ายๆเหมือนกับคนท้องอย่างนี้เลย
อืม ค่ะ
นะคะ
อืมเป็นหุ่น
นี่คือไม่ได้เด่น คืออ้าวเนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ
อ๋อใช่ไหม
มันจะเป็นหน้าท้องออกมาเลย
อืม
แล้วก็ช่วง
ครั้งที่แล้วเท่าไหร่อ่ะ60เหรอ ครั้งที่แล้ว60อู้
ไป5
ตอนนี้เหลือ 56นะ
วันนี้เป็นวันที่7หลังจากที่ทานนะคะ
วันที่7นะคะ
เป็นวันที่7
สรุปแล้วน้ำหนักลงไป
ประมาณ4กิโลค่ะ
4 กิโลนะคะเพราะครั้งที่แล้วเราวัด60แล้วครั้งนี้เหลือ56นะคะ 4 กิโลน้องจิ๊บลองเล่าอาการที่เราทานเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
60 ค่ะ 56 ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของผลไม้ดีท็อกซ์นะคะทานไปเนี่ย ไม่รู้สึกปวดบิดหรือมวนท้องเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ผักลดไขมัน คิดทานตอนเช้านะคะ ก็ บอกตรงว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้สึกอาการถึงเวียนหัวหรืออะไรเลยหรือเหนื่อยง่าย แต่ว่าเราก็จะทานน้ำเยอะขึ้น ความหิวน้ำเราก็จะทานน้ำเยอะซึ่งมันก็ทำให้บางครั้ง
Art and Culture ค่ะ
เป็นยังไงบ้างส่วนที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจและอยากจะลดคือส่วนไหนบ้าง
ก็จะเป็นต้นขาต้น
ต้นขา
ค่ะต้นขานะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่แล้วก็เป็น
ไหนลองดูซิลองยกเสื้อขึ้นนิดหนึ่งสิ
ลองยกเสื้อเดี๋ยวเห็น
อ่า
เห็นพุง
อ๋อต้นขาที่มันจะใหญ่ใช่ไหมคะที่
ค่ะต้นขา
โอเคค่ะนะคะแล้วก็
แล้วก็เป็นต้นแขนนะคะ
ต้นแขนนะคะ
ก็ จะน้องๆอวบๆบวมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ต้นแขนนะคะ
ค่ะ
ค่ะสิ่งที่เราอยากจะลดใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะเป็น ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
นี่คือจะบอกถึงความมีอายุมากขึ้น
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเหตุผลนี้ก็เลยยังไม่ไปประกวดนางงามใช่ไหม
ใช่ ด้วยเหตุผลนี้เลยทีเดียว
เพราะเวลา อย่าอยู่นานนะคะเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
ค่ะ วันนี้วันที่3 เมษายนนะคะ น้ำหนักน้องเมย์อยู่ที่ เท่าไหร่คะเนี่ย
56
โอ้ไม่ใช่56แล้วนะคะเนี่ย
ทำไมพี่ในลิโก้ในนั้นเป็น57
57แล้วนะ 57 ครึ่งนะคะ57ครึ่งนะคะ
โอ้ ยพระเจ้า พูดจริงคือร่างกายสดชื่นมีความรู้สึกว่า
โอเคค่ะ
มันโออ่ะ
มันสดชื่นขึ้น
มันสดชื่นมันสดชื่นขึ้น รู้เลยว่าความมันโอเค
มัน active มันสดชื่นนะ
7 ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
มันเหลือน้อยลงผิดปกติเปล่าวะ
เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยตอนนั้นเราวัดกันที่บ้านเนี่ยมันเท่าไหร่นะ
เกือบ57แล้วพี่บอกว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ
แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
52
52
ไวไหมอ่ะ
โอ้โห
ก็คือเอาตามสูตรนี่คือเคร่งครัดเลยนะ
ไม่ โอ้โห กินตามสูตรที่แนะนำอย่างเคร่งครัดเลย
แค่ กินตามสูตรก็คือตอนเย็นอ่ะถ้าก็คือใช้นี่เลย
52นะคะ
ตามสูตรนั้น
ตาม
จาก
เลยนะ
สูตรเลยแถมยังมีบางวันแอบกินปลาหรือว่ากินสลัดด้วยซ้ำ
ที่วันนั้น เรา อ๋อแล้วทานอาหารปกติไหมคะ
ก็รู้สึกกิน ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะพี่พูดของ
ไม่ค่อยหิว ตรงกันข้าม
เกือบ5 โลนะพี่
เกือบ 5 กิโล
5 โลอ่ะ5 วันอ่ะ
ก็หนูอะตอบสนองดี
แต่หนูอาจจะเป็นคนที่แบบไวไงคะ เห็นชัดเลยแขนเขินนี่รู้สึกแอะ รู้สึกโอเคเลย
แขนไม่แกว่งเลยใช่ไหม นี่ดูหุ่นดีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเป็นนางแบบได้อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปวันอาทิตย์นี้จะไปเล่นลิเกค่ะ
อ้าวเหรอ อยากลงอีกหรือว่าพอละ
จริงๆเมย์ถ้าจะได้50เป๊ะนี่จะโอเคมาก
จะเอา50
เมย์ได้ 50
อ๋ออยากได้50ถ้วนใช่ไหมฮะลงอีกสัก 2 โล
2 โล
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาวัดกันอีกทีนึงนะคะ
สัก 10 วันเนาะ
ค่ะค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ตัว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเราเหลือประมาณ50 โลแต่ตอนนี้คือไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์พี่คนก็บอกว่า
เออ เพราะว่าจะขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ
จะขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ผลิตภัณฑ์ของเราได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก็ดู
ก็รีบกริ้งโทรหาพี่ฤทธิ์ทันที
เออใช่ไหมคะวันนี้วันที่เท่าไหร่กันเนี่ยที่ช่าง
วันนี้วันที่16
16นะคะก็แปลว่าทานได้ประมาณเกือบ2
ค่ะ
อาทิตย์เนาะเกือบ2 อาทิตย์แล้วก็ตอนนี้เหลือ
50 ทุกคนเซอร์ไพรส์มากโอ้
50 โล